สวัสดีครับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับพบกันอีกแล้วครับวันนี้ครับคุณลูกค้าครับผมขออนุญาตพามาชมเป็นโต๊ะอาหารวงกลมเมตร20 เซนนะครับ5ที่นั่งแบบที่ผมจัดอยู่ตรงหน้าเลย บางท่านนะครับอาจจะเคยเห็นผมรีวิวเจ้าตัวโต๊ะกลมเมตร20ตัวนี้ไปแล้วแต่วันนี้ผมเลยขอเขาเรียกว่าลองจับประกบคู่เข้ากับเก้าอี้ทรงทางร้านผมเรียกว่าทรงคาราบาวครับคุณลูกค้าครับทำเป็นสีเส้นขาวเหมือนกันวันนี้ผมขออนุญาตลองจัดให้ดูสัก5ที่หลวมๆสบายๆเนาะแบบที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับท่านใดที่ยังไม่เคยรับชมนะครับหรือว่าไม่เคยเห็นก็สามารถรับชมได้เลยนะฮะ นี่ครับแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าครับไม้สักแท้ๆทั้งชุดนะครับ แล้วที่สำคัญครับเป็นสีเส้นขาวนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือว่าบางท่านอาจจะทราบแล้วเคยเห็นกันบ่อยๆนะครับเพราะผมจะพามารีวิวบ่อยมากๆเลยสีเส้นขาวนะครับเนื่องจากว่าตอบรับดีมากคุณลูกค้าครับให้การตอบรับดีมากกระแสนะครับของสีเส้นขาวเนียนสวยโชว์ลายไม้สักแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับ ที่เห็นสวยๆแบบนี้นะครับโอ้โหกว่าจะได้ออกมานะครับคุณลูกค้าใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วทางร้านเราใส่ใจคุณภาพมากๆเลยในเรื่องของเส้นขาวนะครับใช้กระบวนการดึงด้วยมือทุกขั้นตอนนะครับคุณลูกค้าครับแล้วก็ขัดเก็บรายละเอียดลงสีให้อย่างที่เห็นครับนี่ครับขออนุญาตให้ดูเก้าอี้นิดนึงคุณลูกค้าครับนี่ครับดูหน้าท็อปครับ ที่สำคัญคุณลูกค้าเก้าอี้นะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับหน้าท็อปเลย แผ่นเดียวทุกตัวครับคุณลูกค้าครับเนี่ยฮะแต่ไม้อาจจะไม่หนามากแต่พอสมควรนะครับ แผ่นเดียวนะฮะคุณลูกค้าไม่มีต่อนะครับไม่มีต่อเลยนะครับแผ่นเดียวทุกตัวแล้วก็ทำเป็นสีเส้นขาวนะครับโชว์ลายไม้ธรรมชาติของไม้สักเลยนะครับเบื้องต้นก่อนคุณลูกค้าครับเก้าอี้นะครับความกว้างก่อนเลยตัวนี้นะฮะความกว้างตรงนี้อยู่ที่43เซนติเมตรนะครับยาวหน้าถึงหลังนะครับลึกนะครับอยู่ที่48นะครับแล้วก็ความสูงจากตัวนั่งถึงพื้นล่างเนี่ยก็48นะครับคุณลูกค้า แล้วก็ความสูงจากหัวบนสุดนะครับถึงพื้นล่างเลยเนี่ยอยู่ที่1เมตร3เซน นะครับอันนี้เป็นทรงคาราบาวครับคุณลูกค้าราคากลางๆนะครับตัวนี้แนะนำจับคู่เข้ากับโต๊ะ นะครับ5ที่ก็ไม่แพงมากคุณลูกค้าตัวเก้าอี้นะครับเบื้องต้นก่อนเลยคุณลูกค้าเฉพาะเก้าอี้นะตัวละครับ 1,490 ถ้าเป็นสีธรรมชาตินะฮะสีธรรมชาติแบบไหนคุณลูกค้าแต่ผมขออนุญาตให้ดูตัวอย่าง นี่เลยสีธรรมชาติครับสีเนื้อไม้ จะเป็นลักษณะนี้ครับ 1,490 บาท1ตัวนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นเจ้าตัวเส้นขาวนะครับจะต่างกันอยู่ประมาณ300บาทนะครับ400 บาทตีไปคุณลูกค้าอยู่ 1,790 ครับตัวละนะครับแล้วก็ตัวโต๊ะที่วันนี้ผมจับคู่นะครับคุณลูกค้าเป็นโต๊ะกลม1เมตร20เซน นะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลย ความเขาเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวโต๊ะกลมนะครับ1เมตร20เซนจัดได้ประมาณสัก5ที่ครับคุณลูกค้า6ที่ได้ไหมได้นะครับแต่ก็อาจจะพอดีพอดีหน่อยแต่ถ้าหลวมๆสบายๆผมแนะนำสัก5ที่ นะครับแล้วก็ไม้ท็อปหนาความหนาคุณลูกค้าดูครับประมาณนี้เลยเกือบ1นิ้วฮะ เนี่ยฮะแน่นๆหนาๆเลยคุณลูกค้าดูฮะเคาะไปได้เลยด้านล่างลงมาครับคุณลูกค้าเป็นเสาตันๆทั้งต้นเลยนะฮะกึ่งตันทั้งต้นแบบนี้เลยแล้วก็ลงมาด้านล่างประกบด้วยขา4ขานะครับแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูนิดนึงดูฮะ ใต้ล่างของโต๊ะกลมร้านเราคุณลูกค้า คุณลูกค้าจะสังเกตเห็นได้ว่าไม้เนี่ยถี่มากเลย ไม้ข้าวรับข้างล่างนะ ผมใส่แบบว่า ละเอียดยิบเลยคุณลูกค้าครับเนี่ยครับลองดูได้เลย ไม้จะเยอะมากๆ เนื่องจากว่าคุณลูกค้านิดนึงก่อนนะครับ แล้วตรงนี้เราจะมีน็อต4ตัวคุณลูกค้าครับ ใส่น็อต4ตัวสามารถถอดแยกแผ่นกับโต๊ะอาหารกับขานะครับได้ เนื่องจากว่าบางท่านนะครับเข้าบ้านหรือว่าจะเคลื่อนย้ายเขาเรียกว่าเอาสะดวกคุณลูกค้าถอดน็อต4ตัวยกแผ่นออก ยกเคลื่อนย้ายได้ แต่ถ้าว่าท่านใดเขาเรียกว่าไม่มีปัญหาก็ยกทั้งตัวได้เลยขันน็อตตึงๆก็แน่นหนาครับผมที่สำคัญคุณลูกค้าเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปเนาะไม้ด้านล่างทำไมต้องใส่เยอะขนาดนั้น หรือว่าทำไมต้องใส่ขนาดนั้น ก็ต้องบอกก่อนคุณลูกค้าครับโต๊ะกลมนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่โอกาสหรือว่าปัญหาในการเกิดของมันเนี่ยคือไม้นานๆตัวไปมันจะให้บิดเขาเรียกบิดตัวครับหรือว่าไม้มันจะเหินมันจะแอ่นมันจะบินประมาณนี้ครับคือเหมือนจะตกเป็นท้องกระทะหรือว่าจะโก่งอะไรประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าถ้าเรายึดหรือว่าใส่ไม้ด้านล่างเนี่ยตึงไว้ไม่แน่นพอนะครับหรือว่าไม่เพียงพอเนี่ยโอกาสของเจ้าโต๊ะกลมเนี่ยผมเห็นมาหลายหลายแบบแล้วนะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของตรงนี้ แต่ตรงนี้ครับเราขายมาเป็น 20 ปีคุณลูกค้าครับใส่ใจในเรื่องรายละเอียดให้ด้วยแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้เรียบร้อยแล้วครับเขาเรียกว่าช่วยได้มากๆเลยคุณลูกค้าครับใส่เยอะๆแน่นหนาไว้ก่อนเลยนะฮะรับประกันว่าใช้ไปโอกาสก็จะน้อยลงครับโอกาสเกิดแบบนั้นนะฮะ ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าครับแล้วตรงนี้เป็นจานหมุนอันนี้ผมมาจัดโชว์ให้ลูกค้าชมเป็นแนวทางนะครับตัวนี้ไม่ได้แถมด้วยนะครับเผื่อว่าท่านใดจะแซวว่าซื้อโต๊ะแถมตัวจานกลมด้วยไหมตัวนี้คุณลูกค้าสามารถหาซื้อขาหมุนเนี่ยครับได้ตามร้าน มันจะมีร้านจำหน่ายถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะมีแหล่งจำหน่ายเฉพาะอยู่หรือว่าเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับคุณลูกค้าแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ตามร้านกระจกเลยครับจะหนากี่มิลแล้วไซส์เท่าไหร่คุณลูกค้าสามารถสั่งกับร้านกระจกทั่วไปได้เลยนะครับแต่โต๊ะผมเนี่ยยาวเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่1.20 เมตร ลักษณะก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าครับน่าใช้ครับโต๊ะกลม รับประทานอาหารเขาเรียกว่า ตั้งนั่งรวมกันแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าสวยงามเลยเนี่ยฮะแล้วก็อาหารตั้งตรงกลางแล้วก็นั่งรับประทานด้วยกันแบบว่ามีความสุขครับท่านใดกำลังมองหาโต๊ะอาหารนะครับสักชุดหนึ่งผมแนะนำเลยตัวนี้ โต๊ะกลม1.20 เมตรไม้สักแท้ๆพร้อมกับเก้าอี้รุ่นนี้อันนี้ผมโชว์เป็นแนวทางนะคุณลูกค้าครับถ้าไม่ชอบเก้าอี้รุ่นนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกแบบในร้านผมได้เลยมีหลากหลายมากๆแต่ถ้าเป็นสีเส้นขาวก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นนี้ครับแนะนำ3,400คุณลูกค้ารุ่นนี้ใหญ่หน่อยแต่นั่งสบายมากแนะนำครับรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็เลือกได้ครับคุณลูกค้าครับ เนี่ยครับเลือกได้เลยถ้าชอบแบบไหนก็จัดได้เลยครับผมยังไงครับฝากด้วยนะครับผมเนาะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่เพจ Facebook ร้านได้เลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับพิมพ์มาใน Facebook ได้เลยขึ้นเพจมาก็ทักข้อความมาสอบถามกันได้เลยครับคุณลูกค้าครับตัวโต๊ะเบื้องต้นก่อนสีเนื้อไม้นะครับ 11,900 บาทสีธรรมชาตินะคุณลูกค้าครับถ้าเป็นสีเส้นขาวแบบนี้ตัวโต๊ะตัวนี้อยู่ที่ 13,500 บาทนะครับเก้าอี้ตัวละ 1,790 บาท ก็คุณลูกค้าลองคูณไปใช้กี่ตัวใช้โต๊ะหรือว่าใช้เก้าอี้แบบไหนจัดการได้เลยคุณลูกค้าลองคำนวณเบื้องต้นได้เลยแล้วก็สอบถามราคาได้เลยครับใกล้ๆจะส่งให้ฟรีครับไกลเราว่ากันตามระยะทางคุณลูกค้าเดี๋ยวมาปรึกษากันได้นะครับยังไงเดี๋ยวผมมีเจ้าหน้าที่คอยตอบกลับคอยให้คำปรึกษาลูกค้าอยู่เลย สอบถามมาได้เลยครับคุณลูกค้าครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าครับเนาะฝากด้วยครับผมปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทาง YouTube ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆเดี๋ยวผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวเราท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะก่อนจากกันไปคุณลูกค้าเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ